อุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink และก็ความเคลื่อนไหวของพวกเธอนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะขอเล่าโมเมนต์นี้ก่อนเลยละกันค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนะคะเพิ่งจะทำข่าวของเจเซเลน่าโกเมซของสาวๆ blackpink ไปค่ะ คือเธอรักแล้วก็เอ็นดู blackpink มากๆนะคะ อย่างที่เคยเล่าไปค่ะ ล่าสุดค่ะมีการไปเดินพรมแดงนะคะร่วมงานประกาศรางวัล SAG Award ค่ะ ที่ประกาศรางวัลค่ะให้กับนักแสดงค่ะที่จัดขึ้นนะคะที่ LA ค่ะสหรัฐอเมริกานะคะ เธอค่ะได้ถูกรับเชิญไปนะคะร่วมงานนี้ด้วยค่ะ เรียกว่าจัดเต็มนะคะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเป๊ะมากค่ะ รวมไปถึงนะคะมีการสวมใส่สร้อยคอค่ะของบูการีนะคะรุ่นเซเพติค่ะ มูลค่ากว่า 30 ล้านบาทไทยได้นะคะ ซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ Lisa ค่ะ เคยใส่ present ไปเมื่อหนก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าค่ะก่อนเข้างานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพิ่งมาเห็นค่ะคลิปว่าส้นสูงของเธอนะคะรองเท้าส้นสูงเนี่ยมันสูงมากนะ เกิดมีปัญหาขึ้นค่ะ โอ้ยเห็นแล้วก็เจ็บแทนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า The show must go on ค่ะ เจเซเลน่านะคะเธอก็เลิศมากค่ะ ก็เท้าเปล่านะคะขึ้นรับรางวัลไปเลยสิคะ สุดยอดมากๆค่ะ คนสวยนะ มีแอบเขินนิดนึงนะคะ นั่นแหละค่ะ อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ น่าเอ็นดูเธอมากๆเลยค่ะ ก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เพราะว่าวันก่อนเนาะพอดีว่ามีการพูดถึงเธอไปนะ คาดไม่ถึงจริงๆค่ะ ว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ดีว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไรมากนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ Somi ค่ะ เธอกำลังไลฟ์อยู่นะคะ แล้วเธอก็เคาะประตูห้องอัดค่ะ พอเปิดเข้าไปเนี่ย ก็ดันได้ยินเสียงเพลงนะคะ ที่ฟังดูแล้วมันก็คล้ายๆกับเสียงเจนนี่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็หลายคนค่ะเขาเดาว่าอย่างนั้นนะ แอดฟังก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ขอฟันธงแล้วกันค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยคงจะต้องลองฟังกันดูเอาเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นเสียงตัวอย่างนะประมาณนี้นะคะ
Freak out, freak out.
นั่นแหละค่ะ หลังจากที่ Somi ค่ะ ผู้เผลอสปอยออกมานะคะ เธอก็มาไลฟ์นะคะ บอกว่าให้แกล้งๆนะ ทำลืมๆไปนะคะ แบบประมาณว่าให้ทำเหมือนว่าไม่ได้ยินนะคะ เธอเองก็หัวใจจะวายอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนที่ได้ยินเสียงเพลงอะนะคะ แหมก็น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ เธอมาสปอยให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เอ๊ะจะใช่นะคะ เพลงใหม่ของ blackpink หรือเปล่านะ คุณผู้ชมก็คงจะต้องพิจารณากันดูเอาเองนะคะ เรียกว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ แต่อันนี้ก็ เรียกว่านะคะบลิงก็ตาดีมากๆค่ะ มีใครทันสังเกตหรือเปล่างาน dior ของพี่ซูนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่า <laughs> มีบลิงโคนันนะ ตาดีมากๆค่ะ เห็นว่าพี่จีซูนะคะ เล็บเนี่ยหลุดไปอันนึงด้วยนะคะ ก็เรียกว่านะคะบลิงค่ะจับตามองดูอยู่เสมอนะ ทุกฝีก้าวกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ไปเจอมาค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นโมเมนต์เล็กๆต่างๆนะที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า